คุณผู้ชมคะสรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงเรียนประชาชนอุทิศที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะเขามีการสอดแทรกหลักสูตรนะคะ ที่เป็นหลักสูตรพื้นบ้านนะคะ ให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านสืบสานทักษะอาชีพ จะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับ2ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณภุมรินทร์ จันทคุณนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนประชาชนอุทิศค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณครูพรชนก ปานวนนะคะ เป็นคุณครูโรงเรียนประชาชนอุทิศทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นอกจากทั้งสองท่านแล้ว วันนี้ยังมีคุณครูและน้องๆด้วยสวัสดีทุกท่านเลยนะคร
ค่ะ สวัสดีคั่ะนี่
บนี่นะฮะเขามาถือผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ก่อน
มาพร้อมกับฝีมือตัวเองค่ะ
ถูกต้องแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยสิ่งสวยๆงามๆแบบนี้ ให้ทุกท่านเนี่ยรู้จักกับโรงเรียนกันก่อนนะครับกับโรงเรียนประชาชนอุทิศ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนอย่างไรประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ สำหรับโรงเรียนประชาชนอุทิศนะคะ เป็นโรงเรียนหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ค่ะ แล้วก็โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะซึ่งมีจำนวนนักเรียน
ค่ะ
116 คน บุคลากร ทางการศึกษา 11 คนค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นไหนถึงระดับชั้นไหนบ้างครับ
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
อืม
อนุบาล2ถึงป .6 อ่ะอย่างน้องๆที่มาวันนี้ชั้นอะไรฮะเนี่ย
ค่ะ เป็นชั้นอะไรคะเนี่ย
ชั้นอะไรครับ
อ๋อ น้องป .4
ป .4 น้องๆป .4 เป็นพี่ป .4 แล้วอันนี้พี่ป .4 มาออกรายการ
ถือว่าเขาโตแล้วนะในโรงเรียนนี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพอทำความรู้จักกับโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว มีจำนวนนักเรียนแบบนี้แล้ว เราขอย้อนกลับไปว่ากับการที่สอนให้น้องๆได้รู้จักงาน
อืม
หัตถกรรมพื้นบ้านแบบนี้มันจุดเริ่มต้นเกิดจากอะไรคะ
ต้องขอพูดถึงหลักสูตรโรงเรียนนะคะ แล้วก็บริบทของโรงเรียนเรานะคะจริงๆแล้วโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ
อืม
ตามบริบทของโรงเรียนเลยคือชาวบ้านแถวนั้นนะคะ จะทำการเกษตรก็คือทำทุเรียนทำลังสาดลองกอง
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ค่ะเขาก็จะมีการสานเข่งที่เอาไว้ใช้เอง
ค่ะ
เราก็เห็นแล้วว่าทางโรงเรียนของเราในแถวแถวบริเวณโรงเรียนนะคะ จะมีไม้ไผ่ที่เรียกว่าไม้ไผ่เฮียค่ะ เยอะมากเลย เราก็เลยสนใจแล้วว่าโรงเรียนของเรามีต้นทุนดี แล้วเราก็มีชุมชนที่สามารถทำงานจักสานเป็นทำงานเข่งเป็น
ค่ะ
เราก็เลยถ้านักเรียนเรามีทักษะด้านนี้ติดตัวค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์กับเขา เราก็เลยเอาเรื่องการสานนะคะมาบรรจุอยู่ในหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนของเรานะคะ
อืม
ครับผม
ชื่อว่าหลักสูตรงานสานบ้านห้วยกั้งค่ะ
อ๋อคือเนี่ย
อ๋อ
ตัวหลักสูตรที่น้องก็ถืออยู่ใช่ไหมฮะอัน
อันนี้คือหลักสูตรเลย
ใช่ค่ะ
นี้คือเป็นหลักสูตรที่เราบรรจุไว้เลยแล้วแบบนี้เองน้องๆระดับชั้นไหนที่เขาจะได้เรียนหลักสูตรนี้
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วหลักสูตรนี้จะเริ่มเรียนตั้งแต่ป.1 ค่ะ แต่ป
ค่ะ
อ่า
.1 จะเป็นการให้สารกับกระดาษค่ะ แล้วก็เป็นสารลาย
ครับ
อืม
ขัดธรรมดา
อืม
ลายขัด1ลายขัด2แบบนี้ค่ะ พอมาชั้นชั้นที่โตขึ้นหน่อยจะเป็นพี่ป
ครับ
.4 ป .5 ป .6 อะค่ะก็จะได้เรียนเป็นการสานที่รองแก้ว
อา
ค่ะ
ครับ
สานที่คั่นหนังสือแล้วก็สานพัดค่ะ
อา
อ๋อเลเวลจะ up ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อัปขึ้นเรื่อยๆนะ
ตามระดับชั้นที่น้องๆอยู่นะคะมีมานานหรือยังคะหลักสูตรนี้คุณครูขา
มีมานานแล้วค่ะเพราะว่าการสานก็มีอยู่กับชุมชนของเรามานานแล้วแล้วก็ได้ทำการประชุมแล้วก็จัดทำหลักสูตรเนี่ยค่ะมานานแล้วแล้วก็มีการปรับปรุง
อืม ครับ
ปรับปรุง
หลักสูตรมาเรื่อยๆค่ะ
อา
ค่ะ
แสดงว่าการที่ทำหลักสูตรแบบนี้ครับบุคลากรหรือวิทยากรที่จะมาสอนเนี่ยหนึ่งละเรามีทั้งภาคส่วนของชุมชนเข้ามาสอนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นใครจากไหนบ้าง
จริงๆจะเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็จะมีคุณครูอุบลค่ะทางด้านโน้นค่ะจะ
อืม ครับ
อ๋อ
เป็น
ผม
ผู้สอนค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นชาวบ้านในชุมชนอยู่แล้วด้วยครูอุบลก็จะมีความรู้ด้านนี้อยู่
อ๋อเป็น ครูอุบลก็คือเป็นชาวบ้านในชุมชนแล้วก็มาสอนด้วยใช่ไหมครับอานะฮะมาสอนคือสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมครับสอนตั้งแต่ชั้นป.1 ที่บอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแต่ละอย่างวันนี้ครับที่น้องๆเขามาโชว์มีอะไรบ้างให้กล้องจับไปเลยนี่นะครับ
มีอะไรกันบ้าง
ไล่มาตั้งแต่ที่คุณครูถืออยู่นะครับคืออะไรบ้างฮะอันนี้
อ่ะอันนี้เราเรียกว่าตาแหลวค่ะตาแหลว
ตาแหลว
ตาแหลว
ใช่ค่ะ
ตาแหลวคืออะไร
ตาแหลวคือเครื่องรางของขลังของภาคเหนือค่ะ
อ๋อ
อ๋อตาแหลวนะฮะ
ใช่
คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นตอนนี้ที่ตามสื่อเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เขาสร้างซุ้มประตูเนาะรับ
ค่ะ
ค่ะ
คริสต์มาสเนี่ยแล้วก็มีลักษณะเนี่ยครับลักษณะแบบนี้ที่น้องก็ถืออยู่นะฮะ
ตาแหลว
ที่อยู่ข้างบนหลายคนบอกว่า
ค่ะ
อันนี้คือเกล็ดหิมะหรือเปล่าไม่ใช่
สโน
อ๋อ
นะอันนี้คือตาแหลวนี่แหละที่เป็นเครื่องรางของชาว
เฟลก ค่ะ
ค่ะ
เหนือ
ใช่ค่ะ
บ่งบอกถึงอะไรครับ
มีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับตาแหลวอันนี้บ้างคะ
ตาแหลวก็คือเปรียบเสมือนตาของเหยี่ยวค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าใครที่เอาห้อยไว้ที่บ้านก็คือขจัดปัดเป่าสิ่งที่มันชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยลักษณะเนี่ย
ใช่
ให้ถือเลยนะครับนี่โชว์อันใหญ่ๆนี่นะฮะ
อันใหญ่ๆเลยชูเลยครับ อ่าตาแหลว
นี่นะฮะนี่คือตาแหลวนะครับจากตาแหลวแล้วมีอะไรอีกฮะ นี่พวงพวงเรียกว่าพวงอะไรครับ
พวงมโหดค่ะ
พวงมหดคืออะไร
พวงมะโหด
พวงมโหดอันนี้นะคะเราก็ได้มีการนำปราชญ์ชาวบ้านมาสอนนักเรียนนะคะก็คือ ช่วงถัดไปเนี่ยค่ะโรงเรียนของเรากำลังจะมีงานนะคะงานวัดเราก็เห็นว่าเรามีชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านที่เขาสามารถทำ
ครับ
พวงมโหดเนี่ยค่ะที่เป็นงานแขวนสำหรับประดับตกแต่งวัดหรือว่าประดับตกแต่งตามงานมงคลต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็เห็นว่าเรามีปราชญ์ชาวบ้านอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
เด็กๆเราก็สามารถทำได้เขาสามารถทำได้เองแล้วก็สนใจก็เลยติดต่อปราชญ์ชาวบ้านให้มาสอนเด็กๆเพื่อที่จะได้เอาไว้ประดับตกแต่งโรงเรียนของเราหรือ
อืม
อ่า
ว่า สามารถประดับตกแต่งวัดได้ด้วย
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวถามน้องๆกันบ้างดีกว่าเมื่อยหรือยังคะถือเนี่ย <laughs> ทำยากไหมอย่างอันนี้ทำยากไหม
อันนี้ฝีมือตัวเองหรือเปล่า
ยาก <laughs> น้องบอกว่าทำยากคุณครูน้องบอกว่าทำยากทำยากแบบนี้ใช้เวลาสอนนานไหม
ครูค่ะ
เออ
จริงๆที่สอนจริงๆ 1วันค่ะ
ไม่นานนะ ว่า 1 วัน 2
เนี่ยหนึ่ง
วันเดียวก็
วัน
1
วัน
ทำได้
วัน
ค่ะ
แล้ว
หนึ่งวันแล้วทำได้เลยเหรอ
เช้าค่ะ
อ๋อแล้วฮะ
อาจจะไม่ประณีต
ตอนที่คุณครูเขาสอนเนี่ยฮะใช้เวลาหนึ่งวันเนี่ยเราทำแบบนี้ออกมาได้เลยป่ะครับ ทำออกมาแบบนี้ได้เลยใช่ไหม แล้วครูดุไหม
<laughs>
ไม่ดุ <laughs>
อ่า
ถ้าเกิดน้องตอบว่าดุมากค่ะ <laughs> จบแล้วนะรายการจบแล้วนะ
ค่ะ ทีนี้ฝีมือของน้องๆนักเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นตาแหลวหรือว่าพวงมโหตรเนี่ยคือเราสามารถที่จะเอาไปส่งต่อให้คนในชุมชนใช้ประโยชน์หรือว่าเป็นรายได้ให้กับน้องๆนักเรียนยังไงต่อไปได้ไหมคะ
ครับ อืม
ค่ะก็ในส่วนนี้นะคะที่เป็นตาแหลวนะคะ
อืม
เราก็ได้เอามาทำเป็น ผลิตภัณฑ์
ครับ
แบบใหม่ขึ้นมาก็คือทำให้เป็นสามารถทำเป็นพวงกุญแจ
ค่ะ
อ
ได้นะคะ
อย่างที่ครูถืออยู
านี่นะฮะที่
ใช่ค่ะ
่
ถืออยู่นี่นะครับ
สามารถพกพาได้จากที่เราเคยเอาห้อยไว้ตามบ้านก็จะเป็นห้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอสรุปจบท้ายนิดนึง
ไว้ตามพวงกุญแจรถ
ครับผมอ่ะผอว่าไงนะครับเมื่อกี้
สามารถพกพาได้
อะไรนะฮะ
ค่ะ
ว่าไงนะฮะ
ขอสรุปท้ายนิดนึงนะคะว่าเราทำงานเนี่ยค่ะ
อาๆครับ
คือภายใต้การอนุรักษ์ทรัพย์สินของวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็
อืม ครับผม
โรงเรียนก็เหมือนกับว่าเป็นหน่วยเล็กๆในชุมชนเหมือนกันซึ่งเราอยากจะสืบสานงานเพราะว่าเราทำตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่10ที่ว่าสืบสานต่อยอดสิ่งที่
อืมๆ
ค่ะ
มีและก็แสดงความเป็นตัวตนของเราซึ่งเราก็จะทำให้คนอื่นนะคะได้เห็นว่าชุมชนของเราเป็นแบบนี้แล้วก็มีกิจกรรมมีอะไรที่ส่งเสริมแสดงรากเหง้าให้เห็นว่า พื้นถิ่นพื้นฐานของเราเป็นยังไงแล้วเด็ก ในอนาคตก็จะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ซึ่งก็จะต้องอยู่ในชุมชนแล้วก็มีอะไรที่เป็นสิ่งดีชุมชนก็จะต้องนำเสนอเพื่อที่จะขยายเป็นเราก็เลยทำหลักสูตรขึ้นมาแล้วเราก็จะเสริม
อืมๆ
จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือเราอยากจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยทำเป็นเสริมรายได้เพื่อจะเป็นรายได้เข้ากับตัวเองแล้วก็ให้กับเข้ากับโรงเรียนซึ่งของพวกนี้มันจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เด็กประถมสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
สำหรับอันนี้ก็ขอฝากไว้
ค่ะ
ค่ะกับ ทุกๆท่านถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนก็ติดต่อมาได้ที่โรงเรียนประชาชนอุทิศแล้วก็
ค่ะ
ในวันที่ 14 ธันวาค่ะ
ครับ
2566 ทางโรงเรียนของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาของสพฐนะคะ
ครับ
ในการนำของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านดร.กนิษดาฐานะวุฒิกุลท่านก็ได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆแล้วพอโรงเรียนเข้าไปอยู่ในโรงเรียนร่วมพัฒนา
อืมๆ
เราก็ได้รับการสนับสนุนงบจากมูลนิธิใจกระทิงแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเขาก็ชอบความมีตัวตนของเราตรงนี้ที่เราได้
ครับ อืม
ค่ะ
แสดงออก ทำให้จัดงานนิทรรศการภายใต้ชื่อว่า ประชาชนอุทิศ
ประชาชนอุทิศ
เปลี่ยนโลกพาเพลินเดินงานวัดค่ะ
ค่ะ
อ
อา
ซึ่งก็จะแสดงเป็นนิทรรศการของนักเรียนแล้วก็ของดีในชุมชนแล้ว
า
ครับ
ก็การส่งเสริมอาชีพทักษะอาชีพในโรงเรียนว่ามีอะไรบ้างค่ะก็
อืม อา
ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่จะไปเยือนโรงเรียนเราในวันที่ 14 ธันวา
ค่ะ
14 ธันวาคมนี้นะครับ
อา
ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปดูผลิตภัณฑ์สวยๆกับน้องๆเขาได้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ถือว่าเป็นการปลูกฝังจุดประกายเล็กๆในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เลยนะคะ
ใกล้ใกล้จะปีใหม่
ครับ
กับการที่จะเผยแพร่นะคะแล้วก็นำของที่มีอยู่แล้วในชุมชนเนี่ยมาทำให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเป็นการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
อืม ถูกต้องเมื่อกี้ผอ.กระซิบผมอีกแล้ว บอกว่าใกล้จะปีใหม่ทำไมนะฮะ
ยังไงคะ
ใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้วก็มาออกรายการของที่นี่นะคะ ห้องเล่าเรื่อง
ห้องนั่ง
ก็
นั่งเล่า
เล่าครับ
ห้องนั่งเล่าขอโทษค่ะ
ค่ะ
ห้องนั่งเล่าก็เลยเอาของฝากมาให้นะคะก็
อ๋
อ๋อ
เชิญคุณ
อ
ขอบคุณนะคะ
ครูบนเอา
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรารับกันท้ายรายการอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยคร
ขอบพระคุณค่ะ
ั บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลากันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่าของเรานะครับ เราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่มันติดขอบก็ตามแกน